ล้านเลยแล้วข้าเนี่ยข้ารู้แล้วข้าจะทำไงให้ข้ามีเงินนะ ข้าแบบเวลาเซิร์กอะไป meeting เนี่ย แล้วเซิร์กก็เข้าคอมพีเอสอะแล้วก็ login สั่งของเครื่องอะแล้วก็เดวอะโอนเงินอะแบบสมัยเข้าตัวไอ้หน่วยแล้วโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองอะ ข้ารวยเลยแต่ดูดิ แอบแอบด้วย <laughs> แอบยกเขาด้วยแบบคนอื่นคนอื่นนั่งเล่นไพ่อะ เข้าห้องคอมอะห้อง stream พีเอสอะโอ้โหมาถึงไอ้เหี้ยมีงานเลยสัตว์
บินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู J K ในไฟเอ็มกู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลง familie City ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดน
เฮ้ยเย็นถ้าหมอกก็เท่เหี้ยกดบีแล้วลูกสองมันขึ้นเหรอแต่ลองเอารถมอเตอร์ไซค์มาหมอบดิ ไอ้เหี้ยเจ็ดบาททำทรงนะมึงอะมาหมอบรถเหรอนี่รถกูเท่กว่ามึงเยอะ รู้เลย กดบีลูกศรขึ้นเหรอ ไอ้เหี้ยเจอแต่โดนแต่โดนกูสับกูสับกูสับสองกูสับสองใช้นิ้วโป้งเลยกูบอกเลย น้องเดี๋ยวรู้จักเลยทุเรียนนนท์อ่ะรู้จักเลย เด็กเมื่อนี่เหรอไอ้หนูเย็ดแอด แอด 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 สิ่งทางตรงไงน้องเลี้ยวไม่ค่อยได้ เพราะว่าพี่ไม่ได้บังคับแฮนด์ไงพี่พี่บังคับเกียร์อยู่แอด แอด สับโดดสับโดดแอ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 ด แอด จรวดทางเรียบจรวดทางเรียบอุ้ย แอด เอาเอาเอาคุณโยมไป remap ได้ปะวะ เอาคุณโยมไป remap ได้ไหมอ่ะ แอด มันปั่นอะ ปั่นจัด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 โอ้ย โอ้ย ปั่นจัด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 จริง สิ่งนักบิดอะไอเซิร์กอะ เฮ้ย ซื้อกล่องมาเตรียมดีกว่า สิ่งนักบิดสิ่งนักบิดสิ่งนักบิด
เวลาที่พวกมึงโดนกู kill
แล้วถ้าอันนี้อีกอะ
คิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้แต่คิด and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่แต่คนในครอบครัวแย่พวกมึงก็รู้อยู่ wanna know เจ เค บนหัวกู the crow พวกมึง sick
เอาไม่ได้มันใช้ซ้อนไม่ได้หรอ โอ้โหถ้าใช้ซ้อนได้ที่เท่เลยนะ
ใจผิด
<laughs> อ่าโคตรปั่นเลย โอ้ดูเงินในบัญชีแล้วก็ตลก โอ้ my god โอ้ my god สวัสดีครับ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  อุ้ย อย่าไปดักตีแม่งตอนเข้าประเทศดีไหม ไอ้พวกเจ็ดบาปอะ ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดกาก ไอ้เจ็ดเกลื่อน อ่า ฮาวอ่ะตัดหมอบต่อตัด วันหนึ่งเราอาบน้ำประมาณห้ารอบ ห้ารอบได้แล้วเราซื้อสบู่กันใช้เองคนเดียว อ่า อุ้ยในรถมีกล่องได้ไงวะเนี่ย ภาพหมอบแม่งปั่นจริงภาพหมอบอะปั่นจริง เฮ้ยอยากไปลองรถน้าว่ะรถน้าเขาเสร็จแล้วนี่ว่ะอยากรู้ว่ารถน้าเขาดีขนาดไหนอะถ้าดีจะได้ รีแมปบ้าง อยากรู้อ่ะอ้าว ไปลองดีกว่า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  เอ้า ไม่วะ เงินก็มีตั้งเยอะ ไม่อ่ะ อ๋อ รถมันเยอะจัด ครับสวัสดีครับ ไม่มีตังค์ค่ะไม่มีตังค์อยู่แล้วค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เซิร์กจะรวยแล้วหลัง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 จากเนี้ยเดี๋ยวไอ้เซิร์กจะรวยละบอกให้ ช่วงนี้ดวงดวงดวงกำลังขึ้นด้วย แค่นั้นแหละดวงกำลังมาด้วย น้อง ดวงพี่กำลังมาด้วย พี่รวยจัดอะแค่นี้หลังจากเนี้ย ไอซีอะมีสิบล้านอะเดือนหน้าเดี๋ยวมีสิบล้านเลย
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วมันธรรมดา
สิบล้านเลย มาดูเดี๋ยวข้ามีสิบล้านเลย
ฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ
สิบล้านเลยแล้วข้าเนี่ยข้ารู้แล้วข้าจะทำไงให้ข้ามีเงินนะ ข้าแบบเซิร์กอะไป meeting เนี่ย แล้วเซิร์กก็เข้าคอมพี่เอสอะแล้วก็ login สั่งของเครื่องอะแล้วก็เดวอะโอนเงินอะแบบสมัยเข้าตัวไอ้หน่วยแล้วโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองอะ ข้ารวยเลยจะดูดิ แอบแอบด้วย <laughs> แอบยกเขาด้วยแบบคนอื่นคนอื่นนั่งเล่นไพ่อ่ะ เข้าห้องคอมอ่ะห้อง stream พีเอสอ่ะโอ้โหมาถึงไอ้เหี้ยมีงานเลยสัตว์ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้ยแล้วมีอยู่ข้างกูด้วยสัตว์ เหนื่อยวะ เหี้ยมึงอยู่ข้างกูเลยสัตว์บ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ย ไอ้สัตว์ เหนื่อยวะศพอ่ะเฮ้ยศพไปไหนอ่ะ โอ้จริงจริงไอ้เหี้ย โอ้เนี่ยพวกมึงเนี่ย ตอนหนึ่งกูไม่ได้พร้อม เออ ไอ้เหี้ยมึงตามใครวะกูถามมึงหน่อยไอ้เหี้ยมึงตามเดอะคิงเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ เสื่อมจัดเลยน้อง ไอ้เหี้ยนั่นแม่งอยู่ใกล้ๆเราเลยตอนแรกอะจิบโรบินอะ แบบว่าอยู่ปลายจมูกเราอะเราเข้าอยู่เราต้มน้ำมาม่าอยู่ข้างในอะมันโดนอุ้มข้างหน้าเราเลยอะไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เห็นอาแปดกูหรอวะ มันอะ อ๋อเราเราเอาอาแปดแอบอยู่ตรงกระไดตรงกระไดเอาอาแปดแอบแบบแอบอยู่ริมกระไดอะ มุมมุมมุม dark อะ อันนี้เซิร์กรู้อยู่แล้วนะ เฮ้ยแล้วจะซื้อของยังไงอะใครเอาพระพุทธรูปมาตั้งแบบนี้วะเนี่ย <laughs> อ่ะ นี่เพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยฝรั่งนับถือพุทธเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้ดูหน้าผมด้วยครับ ตะวันตกขนาดนี้ นี่ถ้าถามนี่ถ้าคนไม่รู้นี่นึกว่าอยู่เยอรมันนะเนี่ยดูหน้าดิ หน้าดูหน้าแล้วออกจะหลังขนาดนี้ นี่ฆ่าคนเสร็จเข้าโบสถ์ต่อเลยเนี่ยไปขอพรจากพระเจ้า เอ้ามันไม่มีร้านค้าแล้วนี่หว่าเชี่ย จ่ายเงินเยอะจัดเก็บตังค์ก่อนก็ได้วะ หลอดเลือดก็ยังไม่รีดูดิมาถึงก็ช่วยเพื่อนเลยอ่ะโอ้โหสุดขนาดไหนอะเราอ่ะ ดิ อันพอ เกาะมีหกตัวเนี่ย เล่นแค่หกตัวพอ แค่นี้แหละ เราโหดอยู่ละอ่ะ ชัวชัวชัวเย็นในอุ้มชัว อุ้ยเหี้ยไปไหนก็เจอพวกแม่งไหวสัตว์ ป้าปะเนี่ยเหี้ยอุ้ย เหี้ยอุจิวะไอ้สัตว์ อุจิวะเหรอ ไม่มีศพด้วย เอ้ยอย่าสู้เหี้ยนี่แอคสาวแอคสาวไอ้สัตว์แอคสาวเหรอ แอคสาวไอ้สัตว์แอคสาวแอคสาวมึงแอคสาวมึงไอ้สัตว์ขับไล่กูแอคสาวเหรอมึงขับไล่กูแอคสาวเหรอมึงขับไล่กูแอคสาวไอ้สัตว์อะ ถามว่ากูกลัวไหมเอ้ยเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ กูกลัวมึงแบบกูกลัวรถติดมากกว่า แอคสาวหลบด้วยครับหลบด้วยครับหลบด้วยครับระวังตายนะระวังตายนะรถไม่มีตานะแอคสาวอ่ะมึงไม่พารถซะไอ้เหี้ยโง่แน่ เจอหมดทุกที่เลยแต่กลัวกลัวกลัวอะไรอ่ะ กระบะกระบะบ้านกูดเหรอกระบะ กูชนตายนะมึงไอ้สัตว์เจ็ดบาปอ่ะ กูไม่ให้เล่นนะสงกรานต์อ่ะ เคยโดนกระทืบคาสงกรานต์ไอ้สัตว์ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ช่วยนะ สิบโรบินสิบโรบินสิบโรบิน เฮียไปไหนแล้วเจออ่ะ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.